อ๋อพี่น้อง ว่าเป็นพระเอกเกาหลีไหมทั้งเด
สวัสดีครับ
เออ
คนบอดนั่ง
มาขายลอตเตอรี่ป่ะครับ
ถึงเนี้ย ถึงเนี้ย
โอ้ย แว่นตาดำผมแดงไปด้วยพี่น้อง
เฮ้ยวันเดียวมันใหม่
ผมแดงขึ้นตั้งเยอะ
ตอนแรกดวงมันใหม่เลย
บอก
วันเดียวตาใหม่มันเหมือด
โอ้ย
ตากระดำปื้อๆโย
งูสังคิง อันนี้งูสังคิงเด้อพี่น้อง พระเอกเกาหลี
มันนี่มาติ้งแฮได้ไหมเนี่ยวันไหนไม่
พระเอกเกาหลี
มันหวานมันหวานแห้ง
ตึงแห สิมาลงบ่อใหญ่ แหมีอยู่
มีอยู่ร้านค้าครับ
แหมีอยู่แต่บ่ทันได้ซื้อ
เนี่ยอยู่ร้านค้ามี
ดีเลย วันเรา
อันเห็นหุงบ่ล่ะเสียปันน่ะ
มีไฟ
สอนเนี่ยก็ได้ดอกแว่นตาแม่
มันบ่รอ
โอ้ย
ย่านบ่รอคือแท้ยะนี่
คนจีนไทยต้องใส่แว่น
เร่งดีๆเด้
ปิด
บอกว่าตาบอดก็โซ่เขาเบิ่งแหน่
เฮ้ยมันเหมือนมากกันขับรถบ่เห็นหง
เอ้า มาหานางเอกบ่
แม่
เอานางเอกเขาไป
ไทยมี
มาถ่ายเอมี่มาน้ำเอก
วันนี้โทรมาโทรบ่ติดจักยา
โอ้ยโทรนำ
ถ้าได้ถ่ายคลิปโทรบ่ติดเสีย
โทรนำจังว่าจังเสือแต่ว่าโทรเบอร์อื่น
โทรมาเจ้าล่ะเจ้า
บ่ข่อยอะโทรนำเจ้าจังว่าจังเสือ
เอาแล้วพี่น้อง
เบอร์อื่นมันก็เลยบ่
ครูครูพานางเขาเจ้าเถียงกันแล้ว
ปกติไว้ว่าสิไปจีบ
บู๊ย
ข่อยว่าข่อยขอการสิไปตีกรอบกัดสะพาย
เริ่มเริ่มไปเอาใหม่แบบเอาใหม่ไหม
เดี๋ยวข่อยเตรียมกระเป๋าไว้แล้วตัว นี่กระเป๋ากรอบ นี่ เอาใหม่เสียบเข้าไป
ว่ามีใหม่หน้าสามบ่
นี่
สิตีกรอบนี่ไหม
นาซีกับมี่เอาเทียเดียว
สิตีกรอบนี่ไหม
เอาเทียเดียวเลย
เออ
เอาเทียเดียวไงหลังเลย
สิตีกรอบ
ตีย้อนหยังพอลูกหูบ่
ออกกำลังกายดิสิตีกรอบเอาใหม่ไหม
เมื่อวานก็เกือบถือตีแล้ว
วันนี้มากินนี่แล้ว
หากินเด้อเดี๋ยวนี้
อะไรที่นี่ไม่ใช่จินนี่ ที่นี่ไม่ได้ร้านจินนี่อยู่ในเมือง
เดี๋ยวจับไว้เรื่อง
พอลูก
ผมชอบคำว่าลมไหม
เกือบถือ
ลม
กรอบ
ลมของนางแบบสุดอีหลี
โอ้ยเสียปากก่อน
ฉันยังว่า
โอ้ยเด้
ก็ตี
จะเล่นทำไม่เป็นว่าจะเลือกคำไหนมาโชว์พลังเสียงเนี่ย
นะ
พระเอกเกาหลีพี่น้อง
งูสังคิง
เขาติดแล้วยิ่งต้องทำให้เขา
เจ้า เจ้าเจ้าคือจ้างอัน อันกำลังดังใน TikTok อะแม่อันอัน
ไม่สู้
อันอยู่กัมพูชากับอันที่ดังใน TikTok อะไหมสมมุตินี่ไหมอันล่างทรงยังไงไหม
โอ้
อันคนใจวัยรุ่นไหม
ว่าดิ ฝึกทักดากมากครับ
ว่า ลงหน้าหนาหนาดากแล้วบ่
ดากดำ เกี่ยวหักเนี่ย
ลงหน้าหนาดาก
นี่มันนี่สีมาสร้างให้เบาทุน
เด้อ
เก็บตัวไว้
ว้ายดา
ปลาทอดภาษา
ล่างว่าแน่
ดาผมมันสีดำพูน
เพิ่นเพิ่นสิลงหน้าดากดำให้
ลงหน้าดากดำกับต้องลงบ่าวอีสาน
เฮ้ยย้อนเกี่ยวไปเลยสองคนไม่สิสักให้
โอ้ยเครื่องเทศหรอ
มันบ่เย็นหรอ
ได้น้ำห้อนห้อนอยู่
สิได้โทรโทรโทรเอิ้นเขามาเบิ่งได้บ่
ไม่เย็นมันก็
แม่น
บอก
มากแล้ว
บอกนาเดียมาเบิ่ง
เกี่ยวเกี่ยวตรงต้องเย็น
นาเดียเบิ่งเป็นสารใหญ่อันหน่อยนาเดียเบิ่งเป็น
ระบบเดียว
เอาคุณเอ๊มาฝากนี่
แม่
แม่ฮักซื้อมา
เดี๋ยวผมว่า มีคนกิน
เอ้า
กินแต่ได้เมียมันเสียงไว้
ไม่ได้ฝนตกบ่นี่
เอาเสื้อใหม่ไม่หน่อย
ฮะ
เดี๋ยวดอกฝนตก
ฝนตกบ่นี่
มันต้องเย็นป่ะ
เย็นเป็นบ่เย็นเป็นบ่
ว่า
ต้องขวงบ่าวอีสานหน่อย
ฝนตกพี่น้อง
รถผมมันว่าหน้าผมแบบไรมันอยู่เลย ตกใส่รถผมนะ
ปาด
ทางฝนมาแล้วปกติอยู่นี่ตกวะ
เจ้า
ผมมาจอดนี่ตก
บ่เป็นเย็นเด้ฮ้อน
คุณลุงจะทำอะไรตรงไหน
ที่นั่งแบบ
ที่เดิม
นี่แหละเก็บเพื่อนนั่นสิ
อ่ะเตรียมเลย
นู่นไง
ไม่รอค่ะ
เรียบ
ก็พากันแบบสอดเต็มที่เลย
เอาเลยค่ะ
สอดไว้แล้ว
อะไรเขาสอดไว้แล้ว
ไปเรียบร้อยแล้ว
อยู่ที่ว่าจะออกแบบว่าเป็นยังไง
เขารอแต่คนมาประกอบ
เตรียมเลยก๊อฟ
ทั้งวันทั้งคืน
เสือเลย
ยกช่วยหน่อยยกไปนั่ง
ทั้งวันทั้งคืน
งูสังชิงมา
ยกอันนี้ครับ
ถ้าสอดแล้วไม่ยากถ้าสอดแล้วไม่ยาก
เข้าออก
เพราะว่า
เดี๋ยวไปนี่ออกมา
เอาเก้าอี้เอาเก้าอี้แดงออกก่อน
เอาอย่าบ่อย
เราเราแยกเป็นวง
อย่าไปย้อยน้ำนะ
แสนเราไปประกอบหน้างาน
น้ำมันสิย้อยใส่เสือเด้ เอาสูตรเข้ามาซีกันเลย
เออสูตรของมันซิดกันซื่อๆก็ได้
ทำเครื่องมาเสียบหน้า
โอ้ยใหญ่ไป
บอกเป็นกำลังเก็บร่วมตัวนั้นสิ
แสนนึงสามพวง
อ๋อทำเป็นสามวงแต่ว่าชื่อเดียวกัน
คือเราจะทำพวงเดียว แต่ถ้าเราประกอบไปเลยเนี่ยมันจะใหญ่มากเราก็จะ
แล้วเราค่อยไปประกอบ
ทำเสร็จแล้ว
ส่วนละแสน
แต่ไม่ต้องแปะเยอะแต่มันไม่ต้องแปะเยอะ
เออเราค่อยไปแปะที่นู่น
ไปแปะที่นู่นประกอบเดียวให้เป็นหนึ่งชิ้น
คือว่าคุณประกอบตรงกลางแล้วก็ตรงขอบ เอาไปประกอบที่นู่นเป็นสามพวง
คือตัวหนึ่งมันต้องเป็นเป็นวงใหญ่วงหลัก
ใช่ แล้วก็อีกอีกอีกสองวงเป็นปีก
ข้างละแสน
อ่า เป็นปีก
วงใหญ่เป็นตัวหลักเป็นวงแสนหนึ่ง
โอเค มางูสังคิงมานั่งได้แล้ว
เอาตาในย่างมีเฟิร์สตัว
ห้อนก็ห้อน
โอ้ยงูสังคิงอาบน้ำฝน
หอดแต่ว่าน้ำเนี่ย
ด้ามห้อนก็ห้อน
น้ำแบบปี
อันเดียวก็พอแล้วมั้ง
งานปูตอนนั้นอีก ก็มีนี้เด้อยู่ใต้นี้อันนึงนั่นไง ทางนู้น
ดีไปแล้ว
ทางนี้ออกว่านั่นมันฟังกันยังวะ
ไม่เอาหรอก
เครียดหน้าตาซีเรียสแท้ประเทศนี้ทางนั้น
ทางไหน
หอยเป็นคนที่จริงจังเฮ็ดอีหยังก็จริงจังเลย
เฮ้ยธรรมดาเพิ่นกำลังจริงจังว่าสิจัดงานแต่ง
จริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจัง
เพิ่นกำลังคิดว่าเพิ่นสิว่างตัวกินจังไดอยู่นะ
ตัวจีนบ่ได้คิดยากเลยผู้ใดสิมาเอาตัวยีกินมาเอง
คอเขามากินเอง
ถือว่าไปมันเลย
คอเขามากินเอง
ผู้ใดอยากกินอีหยังหอมมาเลย
มาเอากับใจเลย
แม่นบ่ได้คิดยากเลย
มาสร้างว่า
คนหันมารับมาทำเลย
อะ
มาแล่นเหรียญรับสิ่งเลย
จัดนี่นี่ห่านมาลั่นอยู่นี่แล้ว
ว่าคุณไว้ลังกันว่า
ไปละสิล่ามเหมือนเลย
ห่านมาลั่นแบบขวางนี่ครับ
ปะวันได้เป็นหมอลำแม่นบ่
แต่หันมาหนีนี่เงี้ย
โอ้ดูปะวัน
ไปขึ้นไปกระยงเด้อบัดนี้
ตามที่แหละจ้ะ
โอ้ย
เออ
เห็นไหมจับไปเลย
ตอนนี้ฟ้าห้องถ่วมหัวหัวหัว
จัดเลย
ไปกินมา
จะกิเลสว่าร่างตัวหน่อยนะ
ใจหลองยังยังเดิน
อ่าเพิ่นร่างแผนยังกันสองคนอ่า
เสียงฟ้าห้องถ่วม
อ่า
หัว
หาเบิ่งมื้อแลง
อ่า
พี่น้องได้ยินบ่
ลำหนึ่งต่อก้อนเลย
บาดฟ้าห้องบ่ถ่วม
แต่ลำลำยังไง
ยังหรอก
ตามที่แล้ว
มาป้าห้องบ่ทวง
เอาเอาไอ้
ป้ามัน
ไงผ้าผ้าล่ำมาแรก
บ่ทวง
ลำหนึ่งต่อก้อนเลย
คือ
แผน
คือเอารถสไลด์เป็นเวทีหน่อยเป็นคนเทแรกมาแรก
มันจะเป็นคนดูนะจะเป็นเป็นเป็นหางเครื่องอยู่ข้างใต้นะ
ได้ได้เบิด
ให้เป็นหัวเครื่องเด้อ
คนมารับแต่หางเครื่อง
หัวหัวเครื่อง
เอา
นี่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 
มีหางบ่มีหัวเครื่องสิไป
นี่นี่ลำเรื่องต่อต่อกวน
จะเป็นกลางเครื่อง
เออ
ข่อยเป็นหัวเครื่อง
เป็นมีก่อนวะ
โอ้มือมิงหากินหลายทางอยู่นี่
เป็นมือมีในตำนานปะเนี่ยว่าไปอีก
อันตรายเรื่องพวกนี้เด้อ
เป็นมือมีเลย
งานอยากเป็นแห้งเนาะมือมีกนี่เนาะ
ให้อยู่หรอกผมเป็นผู้ซ่าผมเป็นผู้ยิ่ง
ครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับผมเนาะ
อะไรกันแล้ว
ทางช่องบอยสารด้วยพี่น้องผมเป็นกำลังใจนะครับผมคลิปนี้บอยสารน้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผ
แม่ข่อยสิรำมวนม้วน
ม
เออ